อุดุธรรมาเวกาเยนี้ยกานะดู งาอาดากุดอนนทพัฒมาเยอะกุดออาสอและคูมา อาดากุดอวัดพระคริสต์เดองฝานและคู่กาจอนุมา เฮกาแบกุดอนีกานาหาสุมา อายุยาวแบฮอเดเอวาฮอเนยาดอตอลุสิเชกาจอนุแม อีนะอาดากุดออายุนี้เบจามอเนกากอนะขอนีอาดาปปาฟังซิสเนแม่เนทาเลาดาโตสีและคู่กา อุมิชาเบยอซองแบอายุลาสาวเนอายุที่กอลัว อายุจตาญานุ่มและ อีนะอาดากุดอวัดพระคริสต์เดงฝาจีจีอุทางาและบิสีบิมอเจจามอเนมา พอละยอ อาดอนแพเหอนะขอนี่ลอละออเนจอดุมจอยาอายุเวงาและลออายุนี้บิฮอมอเจเปียวมาเดถึงแม่เนี่ยจอดุมฮอจอมือผาเงาโลจอยาฮอจอมือผาเงาโลและอายุนี้ละออนะขอนี่ยามอแม่ก็ลอถึงแม่เนี่ยเฮกันเนี่ยนะขอนี่ที่ก้าที่ก้าเสือหาแนวเนี่ยบีสีบีมอเจเปียวมา เฮกันเนี่ยนะขอนี่ลอยาลอนเดอแบบอายุหือดือที่หูหน้าขอนี่ มิสาดามกะยานะหา ลอเฮกันจอเดอยาอยู่ว่านะลู อุสอแม่อุจีแม่กือลองยาซาลา ข้อเนยนอนาลูมิสาดามกายานะหา อธิหานึมาพอจายาจาเดลลัว อธิหายาลองเดลลัวนาลูลักขาเชตานีเดดานยาพาเก เยซูมอยายุจา อายะหือดูถึงดิแม่เด เฮก็เฮนะขอนี่หอบปะกะเจ้าล้อมาแอ ล้อ อ่า ลูเชื่อแบแม่แอ มาเฮมาแออยู่เจนะลูคาถามา ล้อหอบปะเฮแต่มังเงล้ออาเซียลูขอนี่มาซาพ่อมาแอกะแตมาแอเที่ยวมังกรมาแออยู่เจนะลูล้อ คาเขถาเจียวเน อุจีพ่อมายาอาบูจอโอเลนะขอนี่ยมาขอนี่ล้อมิลาซา บิมัวบิสีญา จีเปียวแม่เนาะเออน่าอยู่เจนะลูหอปาเงินต่อต่อลูขอนี่เฮกาศูนย์แบบฮาจอเดือแบบยาเดือแบบยมาอยู่ว่านะลูบิจาวจีแม่ เฮกาเฮนะขอนี่ยบูเจมือแม่ ลอยหมูแม่อาป่าแม่ กาเลถา อย่าเดือละเอือในเฮกาบีบีเจเลมาหรอเฮกาบีบีเจเลเฮน่าอาจิมีในถังอาแลนะขอนี่ลอ อายมาบุยนะขอนี่ปุ๋ยเปียวชงอ่ะปุ๋ยเปียวเนี่ย อาบอกคาถากาแม่อาเสียดูคาถากาแม่หอบเป่ามคาถากาแม่อายมาขอนี่ดออ้อยเนี่ยบีมือบีมือล่าจิแม่เด เฮนะขอนี่อาหุมและคู่แม่อาขานะขอนี่ลอถ่ายพอนะขอนี่เหตุนางฟ้าและคู่อ่ะ อามุเฮนะขอนี่ดาวดออาเสียเสียเยอะเหล่าฮอเนี่ยเราโกยา เจออาสีไหม อ๋อเยอะเหล่าเนี่ยอย่าเดี๋ยวเวลาซาวอยู่น้องนะลูกกูสาวจีและไอ้จูแสแส อยู่น้องนะลูกเหลือแล้วเนี่ยอยู่มาเจอเจอบิจามา เฮนะขอนี่ยาจียาอูแม่อ๋อเหรอยาจียาอูเฮนะขอนี่เหรอ อาจารย์ก็สีเชมอชูถามาเหรอสีเชมอชูถาเฮ เหรอ อายฮาขอนี่ ทีนอเหรอทีซานีซาลาแล้วขอนี่คาแม่อ๋อเหรอยาอูเฮคานะขอนี่ยาเดอายมาก็สิจีจอละควย นีเบียวสุมยอยาจาแม่อ๋อเหรอเฮทมิเน่เหรอตาลาขอนี่มายาเยย เหรอยาจีเหรออยู่ฮาชัวเนี่ยยาอู เฮก็เฮอยู่นอนะหนูเฮยุโขยุโขอ่ะอายมายาจาเหรอทมิเน่ยาเดขอนี่ราคาใช่ไหม เฮนะขอนี่ดอนตาเอยาจีแม่อ๋อเหรอดอนตาเอยาจีเฮนะขอนี่เหรอชัวเนี่ย คือล่าหน้าขอนี่ยาเดือแม่แสนแน่ในบิจามาหรอยาอยู่นอนะหรอยมาอุสาวจีและฮอลิแม่อ๋อเหรอ เฮนะขอนี่งาสางาปาแด มังเงนะขอนี่งาสางาจ้าและคู่แม่อ๋อเหรอ เอองาสาเฮนะขอนี่เหรอ ยาเดือแม่ บิสีบิมอก็ดูแม่อ๋อเหรอยมาจีบิชัวเนี่ยอุสาวจีและยา ก็งาสาไปห่อบิเนี่ยเหลียวเนี่ยอายมาไปอาหารเธอบิเนี่ยบิเนี่ยคือล่าหน้าขอนี่เงี้ยเนี่ยนะอายมาไปบิจามา ศูนย์เฮกาขอนี่อายะชูนูมาอายะเฮนะขอนี่อายะยานาแม่อ๋อเหรอ อาจิมิเนชูงาและนะขอนี่อายะเฮชัวเนี่ยยาเดอไปแสนแนวเนี่ยบิจามาอ๋อเหรอเฮแต่มึงอายมาขอนี่บิสีบิมอเหรออายุชูงาอายุละสางาและเฮอายะเฮขอนี่ตั้งตาอายะแม่เนาะจะมีไหนเยอะนี้เดี๋ยวคนนี้บีซีบีมอเนี่ยอย่าเดินไปชูแหนเนี่ยอย่าเดินไปแสนแหนบิจาอายะแม่ เฮแต่ต้อโลอีน่าดากูดอเนี่ยจะมอแนวลอศูนย์หลักคุยยาเฮลออาจีจีอุ้งอาจีจีจังอาแล้วลอ อาดาปะปาฟังซิสเนี่ยบิเนทาลาวดาโตซี ที่ก็ลอยอายุจตาญาเนี่ยลออายุอุ้งยาซาญา อายุ อุ้งจ่าญางาและอายุเดดญางาและที่ก็ลอยจตาญาจีเยอะไหมเด็ที่มีเนี่ยเยอะนี้อยู่ว่านั่นลูกคนนี้ลอเราแต่กาลาญาแม่ลอศูนย์ภาคแสดงฟ้าจีจีจางาและคนนี้พอลาญาแม่เดอยู่ว่านั่นลูกกลังหือมา มียบุษาเจ ดูธรรมะ